นิดาโพลเผยผลสำรวจเรื่องรัฐบาลนายกอิ๊งไปไหวไหม ปรากฏว่าประชาชนร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหกแปด เชื่อว่ารัฐบาลจะอยู่รอดจนครบเทอมถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศไทยเริ่มกลับเข้าสู่จอเรดาร์ของโลกหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นายเศรษฐาทวีสินเข้ามาเป็นนายกบริหารประเทศอยู่ สิบเอ็ด เดือนขยันเดินสายออกไปแนะนำตัวในต่างประเทศ ล่าสุด บี โอ ไอ เผยยอดขอรับการส่งเสริมการลงทุน เก้า เดือนแรกของปีนี้เติบโตต่อเนื่องมีจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โครงการ เงินลงทุนกว่า เจ็ดจุดสอง แสนล้านบาท พุ่งสูงสุดรอบ สิบ ปี กระทรวงพาณิชย์เผยการส่งออกของไทยเดือนกันยายน หกเจ็ด มีมูลค่า สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสามจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่ม หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวม เก้า เดือนมูลค่า สองแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอัปเดตการท่องเที่ยวตั้งแต่มกราคม หกสิบเจ็ด ถึง สิบสาม ตุลาคม หกสิบเจ็ด พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาไทย ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบเก้า คนสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาท คาดว่าถึงสิ้นปีจะมียอดนักท่องเที่ยวจากต่างชาติสะสมประมาณ สามสิบห้า ล้านคนทำรายได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ล้านล้านบาท รัฐบาลเหลืออยู่ไม่ถึง สาม ปีสิ่งที่จะมาเซาะกร่อนรัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่ม็อบแต่อาจจะเป็นองค์กรอิสระ ซึ่งถ้าฝ่าด่านนี้ไปได้โอกาสอยู่ครบเทอมจึงมีความเป็นไปได้สูง